เทคนิคการจัดกระเช้าลูกชุบน้ำพริกปลาทูหวายฟอกขนาด 11 นิ้วคูณ 7.5 นิ้ว กระเช้าเป็นทรงตรง เราจะรองฐานก่อนด้วยโฟม แล้วก็วางฟิวเจอร์บอร์ดอย่างสะอาด หลังจากนั้นเราก็จะใช้ฐานรองเค้กสีทองรองเพื่อจะได้สัมผัสกับลูกชุบ ขนาดนี้จะสามารถใส่ลูกชุบได้ประมาณ 100-120 ชิ้น ขึ้นอยู่กับการจัดเรียง หลังจากนั้นเราก็จัดวางเรียงตามที่เราออกแบบเอาไว้ โดยเราพยายามให้สีออกจะตัดกัน เพื่อที่จะได้มีความสวยงาม สีของลูกชุบเขาเรียกว่าเป็นสีที่ละลายในน้ำหรือ water base จะทำให้สีสามารถติดกันได้ หลังจากนั้นเราจะใช้พลาสติกกั้นเอาไว้เพื่อไม่ให้สีติดกัน เราจะพยายามใช้เวลาในการจัดให้เร็วที่สุดเพื่อขนมจะได้ไม่อยู่นอกตู้เย็นนานเกินไป ดีมากหากขนมโดนแช่ตู้เย็นมาแล้วอย่างน้อย 6 ชั่วโมง ผิวลูกชุบจะแน่น firm ทำให้การจัดนี้ง่าย ไม่เละง่ายด้วย เราจัดขนมไปเราเสร็จปุ๊บเราจะไม่รอ